เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับ Porpla Story อีกแล้วค่ะ เย้เย้เย้วันนี้นะคะ คือว่าไปดูในแบบ TikTok หรือว่าใน Facebook หรือว่าในอะไรอย่างเงี้ย อุ้ยทำไมคอฉันเป็นคราบสงสัยรีบอาบน้ำมาหน่อย นั่นแหละ เปลี่ยนเรื่อง คือว่าใน Facebook tiktok อะไรเงี้ยนะคะ เขาจะมีการแชร์ก็คือจะมีคุณลุงคนนึงที่เขาจะเอาไส้กรอกแดงเนี่ยมาหั่นเป็นชิ้นๆ แล้วเขาก็มาทอดขาย เขาเรียกว่าไส้กรอกแดงเฟรนช์ฟรายค่ะทุกคน น่ากินด้วยนะประเด็นอะวันนี้นะคะเราก็เลยจะมาทำตามของคุณลุงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองทำกันนะคะ วันนี้ว่ามันจะอร่อยเหมือนที่คุณลุงแกทำไหมนะคะก่อนจะไปดูนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันมาเยอะเลย พร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยค่ะ รู้สึกว่าในลูกตานี่จะมีแบบแสงไปมาไป อันดับแรกไปซื้อไส้กรอกแดงกันก่อนค่ะโอเคค่ะทุกคนอันดับแรกเนี่ยเราต้องมาซื้อไส้กรอกแดงกันก่อนนะคะ ก่อนที่จะเอามาทำหั่นเป็นชิ้นๆค่ะ ไปเดี๋ยวเราไปดูไส้กรอกแดงกัน ไส้กรอกแดงเรามาเยอะมากนะแกเพราะว่าบ้านเราขายลูกชิ้นนี่เองแก นี่นะคะคือไส้กรอกแดง นี่เลย ลูกชิ้นเยอะแยะ เยอะแยะ เยอะแยะมาก นี่คือไส้กรอกแดงนะแก ไส้กรอกไก่ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ได้ไส้กรอกแดงกันมาที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ถึงขั้นตอนที่เราจะต้องมาหั่นเป็นชิ้นบางๆเป็นเฟรนช์ฟรายนะคะไปะลุย นี่เลย ก็จะได้ประมาณนี้ เราใช้สัก 5 ชิ้นแล้วกันเนาะ เพราะว่ากินคนเดียวกินไม่หมดทุกคนต่อไปคือวิธีการหั่นให้มันเป็นเศษชิ้นเล็กๆไปลุย ตรงกลางให้มันเป็น2ชิ้นแบบนี้ แล้วเราก็มาหั่นกันเป็นชิ้นเล็กๆ โอเคค่ะทุกคนก็จะประมาณนี้นะคะ เราจะหั่นไส้กรอกแดงเป็นชิ้นเล็กๆประมาณนี้ แต่ที่คุณลุงที่แบบเขาแชร์กันเยอะๆอ่ะ เขาจะใช้แบบเป็นมีดที่มันเป็นแบบหยักๆอ่ะ มันจะสวยกว่านี้นะคะ แต่ว่าเราไม่มี เราก็เลยใช้แบบนี้นะคะ ไปต่อไปเราก็จะมาหั่นทั้งหมด4ชิ้น ลุย เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็จะได้ไส้กรอกแดงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เป็นเส้นๆแบบนี้เลย เดี๋ยวเราก็จะมาหยิบใส่จานกัน แล้วก็เดี๋ยวนำไปทอดกันเลยค่ะ โอเคค่ะทุกคน ทีนี้นะคะ จะมาถึงขั้นตอนการทอดกัน ก็คือตอนนี้เราก็จะเตรียมกระทะแล้วก็น้ำมันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเปิดแก๊สให้ก่อน เปิดแก๊สก่อนนะคะ ให้มันร้อนๆ เพราะว่าการที่น้ำมันมันร้อนนะคะ ทำให้แบบมันไม่อมไส้กรอกนะคะ แล้วก็จะทำให้มันกรอบด้วย ไปลุย ทำไมหนูหิวเหรอ ฮะ หนูหิวเหรอ เปิดแก๊สให้ก่อนเร็ว เปิดแก๊ส งงอะสิ งง เปิดแก๊สก่อนนะคะ เดี๋ยวมันจะร้อนสักทีค่ะ จิ้ม ทีนี้รอน้ำมันให้มันร้อนๆหน่อยนะคะ ระหว่างที่รอก็มีตัวอะไรก็ไม่รู้ตามเรามานี่แกสงสัยนางอยากกินไส้กรอกใช่ไหม ฮะ ได้ บาว โอ้โหล่าสุดเหยียบเท้าฉันด้วยเธอเหยียบเท้าฉันอยู่เธอรู้ไหม โอเคนี่คือคำขอโทษโอเคให้อภัย ระหว่างที่เรารอน้ำมันร้อน อุ้ยเดินข้ามหัวคือจะบอกว่าไส้กรอกแดงที่เอามาทำเฟรนช์ฟรายนะคะก็คือแล้วแต่ทุกคนเลยว่าชอบไส้กรอกอะไรก็เอามาทำได้เลยแล้วก็ เข้าใจ อยากเข้าคลิปด้วยโอเคแล้วก็ไส้กรอกแดงนะคะสามารถที่จะใส่แป้งก็ได้เพื่อให้มันกรอบกว่าเดิมหรือว่าไม่ใส่ก็ได้นะคะ อะไรของเขาเนี่ย เขาน่าจะหิวไส้กรอกเฟรนช์ฟราย มากกว่าเราแล้วล่ะค่ะโอเคทุกคน เดี๋ยวไปทอดแล้วเพราะว่าไฟน่าจะแดงแล้ว โอเคทุกคนตอนนี้น้ำมันก็เริ่มร้อนแล้วและน้องบาวก็ยังอยู่ในเฟรมเราเหมือนเดิมเดี๋ยวเราจะมาทอดไส้กรอกแดงเฟรนช์ฟรายกันแล้วค่ะไปเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นไงอย่าลืมกดไลค์นะคะ ตอนนี้นะคะน้ำมันก็ได้ร้อนแล้วเราจะมาเทเฟรนช์ฟรายเข้าไป ว้าว ก็จะประมาณนี้เราจะมาคนมันไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราจะมาพักสัก5 นาทีนะคะให้มันแบบกรุบกรอบน่ากินจังเลย
A few moments later.
ทุกคนคะตอนนี้มันเริ่มกรอบแล้วนะคะสีน่ากินสุดๆเลย เอาล่ะทุกคนตอนนี้มันก็เริ่มกรอบแล้วเดี๋ยวเราจะมาตักแล้วก็สะเด็ดน้ำมันแป๊บหนึ่งโดยเจ้านี่ แทมแทมแทม สีน่ากินมากเลยแกทุกคน เป็นแบบเส้นเฟรนช์ฟรายเดี๋ยวเราสะเด็ดน้ำมันแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะ เอาละค่ะทุกคนตอนนี้เฟรนช์ฟรายของเราก็ ไส้กรอกแดงเฟรนช์ฟรายของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเธอฉันจะถ่ายคลิปเธอออกไปก่อนทุกคนมันมีคนแย่งกินอ่ะ จะได้ถ่ายไหมเนี่ยวันเนี้ย นี่นะคะเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันนะคะ โอ้โหทุกคนดู คือมานั่งรอขนาดนี้แล้วคงต้องให้กินหน่อยอะเนาะก็อร่อยดีนะคะทุกคนลองไปทำตามดูทำง่ายซื้อได้ทั่วไปทอดง่ายมากก็อร่อยนะ โอเคทุกคนถือว่าผ่านแล้วก็อร่อยนะคะ คือแบบจ้องมากเลยอะขออนุญาตเอาให้น้องหมาช่วยกินหน่อยละกันนะคะเพราะว่า แลดูเดี๋ยวแบ่งให้กิน ยำยำ พอแล้วค่ะทุกคนไม่ให้นางกินละเป็นของเราเนี่ยแหละโอเคค่ะทุกคนถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันมาเยอะเลยแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าอยากให้ทำอะไรอีกลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะคะตอนนี้ขอตัวไปกินไส้กรอกแดงเฟรนช์ฟรายก่อนนะคะบ๊ายบาย ทุกคนเรากำลังลุกอยู่เราสะดุดไอ้ตัวนี้ แล้วมันก็เลยหก เดี๋ยวฉันไปทอดกินใหม่ก็ได้ อร่อยเลยสิแกนะฮะ ทุกคนมันหกเมื่อกี้มันล้มอ่ะจานยังอยู่ข้างบนอยู่เลยเสียดายอ่ะป้อนให้กิน เมื่อกี้เกิดเหตุการณ์อุบัติเหตุลุกขึ้นแล้วทำไส้กรอกแดงหกไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปทอดใหม่ก็ได้มีตัวหนึ่งแบบกินอร่อยอร่อยมากลองดู แกทำของฉันตกอ่ะ มีความแบบ อร่อยมากน่ากินแบบอร่อยมากเลยทุกคนโอเค ขอตัวไปทอดไส้กรอกแดงเฟรนช์ฟรายใหม่กันนะคะ